สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกก็กลับจากโรงเรียนค่ำเหมือนกันนะคะ ก็จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องให้กลับมาถึงต้องให้อาหารเด็กๆก่อนนะคะ หน้าบ้านกับหลังบ้าน นี่ตกใจมากเลยค่ะ น้องตัวเล็ก น้องตัวเล็กไม่รู้มาจากไหนนะคะ น้องเป็นสีดำดำเมี่ยมเลยดำทั้งตัวเลยนะคะ น้องกล้าๆกลัวๆนะคะ กล้าๆกลัวๆมาอยู่ตรงลวดหนามตรงนี้ค่ะ นะคะ น้องมาแล้วทีนี้ นุกก็ไปใกล้ไม่ได้นะคะ น้องกลัวแต่ที่กล้ามาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าความหิวนะคะ คิดว่าน้องหิวมากนะคะ ไม่งั้นน้องก็ไม่กล้าเข้ามานะคะ นุก ก็เลยให้อาหารน้องกินไป ว่ากำลังว่าจะเข้าไปเอาอาหารเปียกมาให้เขากิน มาอีกทีก็ไม่เห็นเขาแล้วนะคะ น่าสงสารน้องมากเลยค่ะ ถ้าเขาให้จับนะคะ นุกจะเอา เขามาดูแลนะคะ ดู แล้วนุกจะรอดูว่าเขาจะมาอีกไหมนะคะ นั่นนะคะ ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือมีเจ้าของหรือมายังไงนะคะ ดูนะคะ อันนี้พี่ๆเขาก็ไม่ได้ขู่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเนาะ นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเห็นน้องอีกไหมนะคะ พรุ่งนี้นะคะ นุกก็ต้องเตรียมตัว ขอนอนหลับพักผ่อนนอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้นุกต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อจะ เคลียร์ทุกอย่างในบ้านกับเด็กๆกับอะไรทุกอย่าง แล้วก็เดินทางไปทำงานให้มันทันนะคะ ถ้าช้าก็จะสายนะคะ กลับมาก็ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เลิกเรียนก็ไปหาน้องหมาที่ทุ่งนาที่บ้านตัวเองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะน้องนี่นะคะซูมเอานะคะ ต้องซูมถ้าเขาไปใกล้เขาจะถอยนะคะ เพราะว่า เขาจะตื่นกลัวนะคะ ที่เขาทนกินอยู่นี่เพราะเขาหิวมากนะคะ ถ้าเขาไม่หนีเนี่ย แค่นุกขยับตัวเขาก็จะตั้งท่า วิ่งแล้วอะค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณอาหารนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาให้ไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ